สวัสดีครับก๊อฟฟอร์ดครับ เดี๋ยววันนี้พามา รับชมรีวิวนะครับ ก่อนไปรับชมออกตัวก่อนเลยนะครับ วันนี้เป็นไข้เนาะ เพิ่งได้ถอดแมสนะครับ เพราะว่าไม่มีคนอยู่ด้วยแหละ นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มารีวิวรถให้ชมกันนะครับ ถ้าไม่ดี ขาดตกบกพร่องผิดพลาดตรงไหนต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ไม่สบายจริงๆ เสียงไม่เอาอะไรแล้วนะครับ แต่ว่า มีความตั้งใจนะครับที่จะ รีวิวรถให้ทุกท่านได้ชมกันเนาะนะครับ อยากทำงานนะครับ เอาจริงๆแล้วก็จะได้มีรถรีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก็มารีวิวจะเป็นรถครอบครัวเนาะก็จะเป็นตัว Ford Everest Everest เนี่ยมีจำหน่ายหลายรุ่นนะครับ มีจำหน่ายตั้งแต่ขับ 2 ยันขับ 4 นะครับ วันนี้นะครับรถที่เรามารีวิวจะเป็นตัวขับ 4 นะครับขับ 4 ก็มีจำหน่ายด้วยกัน 3 รุ่น ก็จะเป็นไทเทเนียม Wildtrak แล้วก็แพลตินัมแพลตินัมเป็นตัวท็อปสุดเนาะเป็นเครื่อง 3,000 นะครับ ส่วนไทเทเนียมกับ Wildtrak เนี่ยจะเป็นเครื่อง 2.0 Bi-Turbo นะครับ ก็วันนี้รถที่เรามารีวิวจะเป็นตัวไทเทเนียมนะครับ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับ นี่เลยนะครับรถที่เรามารีวิว New Ford Everest Titanium Titanium เนี่ยมีจำหน่ายทั้งขับ 2 ขับ 4 นะครับ วันนี้มาในตัวขับ 4 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรครับ เป็น Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับ ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เนาะ แรงม้าสูงสุด 107เอ้ย 210 แรงม้านะครับ แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับสำหรับคันนี้เนาะเป็นสีเทา นี่ วันนี้มาแบบเดิมๆเลยนะครับ นี่ แต่คันนี้นะครับ เคลือบแก้วมาแล้ว นี่วันนี้เคลือบแก้วนะครับ อาจจะดูแบบอุ้ยก๊อปเดิมๆเลยนะครับ แต่คันนี้นี่ แนวแบบ luxury จริงๆนะครับทำนี่เคลือบแก้วมาแล้ว ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นเดิมนะครับ ตัวกระจังก็จะเป็น โครเมียมคาดกลางเป็นโครเมียมนะครับรังผึ้งเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะเนี่ยครับ ตรงนี้เป็นเทากาไฟนะครับ โลโก้ก็เป็น โครเมียมพื้นน้ำเงินแบบนี้นะครับ ไฟหน้านะครับก็เป็น Matrix LED นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED แบบนี้นะครับ ตัวไฟหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เนาะเป็นหลอด LED แยกสูงต่ำนะครับ แล้วก็จะมีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยว อยู่ที่ไฟหน้าอยู่แล้วนะครับ ตอนเราบิดล้อเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ก็จะติดนะครับ เพิ่ม ทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ในตอนกลางคืนตอนเรายูเทิร์นเราเลี้ยวหรือว่ารถที่ กำลังจะเลี้ยวเหมือนกันเนี่ยตรงทางแยกเขาก็จะได้มองเห็นนะครับ ระบบนะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะมีระบบป้องกันไฟแยงตามาครบนะครับที่ปัดน้ำฝนรถรุ่นนี้เป็นอัตโนมัตินะ ไฟตัดหมอกนะครับก็เป็น LED ติดตั้งมาจากโรงงานนะเห็นไหมตัวกรอบไฟตัดหมอกก็จะเป็นโครเมียมนะครับจะรับกับตัวกระจังหน้า ชายกันชนเป็นสีเงินนะครับมีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานรถรุ่นนี้มีกล้อง360องศานะครับด้านหน้าก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ที่กระจกมองข้าง แล้วก็ที่ฝาท้ายนะครับก็รอบคัน นะมีระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งและไปต่อนะครับของเราหยุดยันศูนย์นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบจะใช้เป็น Cruise Control ปกติก็ได้นะครับ ระบบรักษาเลนมีนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยนะครับมี4จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรวจจับคนเดินนะครับ อันนี้นะครับคิ้วล้อก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัว Everest ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับเบรกมือไฟฟ้า ล้อแม็กก็เป็น20นิ้วอย่างนี้นะครับเป็นหน้าเงานะครับยางก็ ของกู๊ดเยียร์นะครับ255 55 R20 ครับ ก็ ยางวิ่งทางเรียบแหละครับ แก้มนะครับก็เป็นครีบระบายความร้อนเนาะตัดด้วยขอบโครเมียม ตัวครอบกระจกนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับมี ไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับนี่ข้างตัวรถตอนเราปลดล็อกนะครับหรือเราเปิดประตูนั่นเอง มีเตือนจุดอับจุดบอด blind spot นะครับ แล้วก็ ราวหลังคาเป็นสีเงินนะครับนี่แล้วก็คันนี้มี moonroof นะครับ นั่งแถว2ก็ดูดาวได้นะเพราะมันเป็น moonroof นะครับลูกค้าไม่ติดกันสาดนะครับ แล้วตัวขอบยางก็จะเป็นโครเมียม นะครับเป็นแบบนี้ เห็นไหม ถ้ารุ่นอื่นมันจะเป็นสีดำๆนะตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับเบ้ารองมือเป็นแบบฟิล์มใส นะครับนี่การรอยเล็บเรารอยเครื่องประดับเราไปโดนนะครับในร่องมือเปิดตรงนี้มือเปิดนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับมาพร้อมกับระบบ smart key ก็เพียงแค่มีกุญแจอยู่ที่ตัวก็ touch ล็อกรถแล้วก็กำมือปลดล็อกรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องหยิบรีโมทมากด เนาะ คำว่าไทเทเนียมมีมา บันไดเป็นขอบเงินแบบนี้นะครับ ช่วงล่างด้านหลังเป็นหวัดลิงก์นะครับเป็นหวัดลิงก์ คันนี้มี AdBlue นะครับเติมน้ำยา AdBlue เป็นตัวใหม่แล้วนี่แล้วคันนี้ก็ติดฟิล์ม V-Cool ด้วยนะครับ เห็นปะ ลูกค้าอัพฟิล์มขึ้นไป ด้านหลังนะครับฝาท้ายก็มีไฟเบรกดวงที่3มีน้ำล้างกระจกมีปัดกระจกมีไล่ฝ้านะครับแล้วก็มีกล้อง เห็นไหมที่ก็บอก ไฟท้ายเป็น LED Signature ก็คือเต็มอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวไทเทเนียมเนี่ยคำว่า Everest ก็จะเป็นโครเมียมนะ ก็หรูหราครับ luxury เนาะฝาท้ายเป็นไฟฟ้า นี่ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้า มีระบบกันหนีบเรียบร้อยนะครับ เบาะ แถวที่3ก็จะเป็นไฟฟ้า นี่ พวกเนี้ยนะครับ นี่ก็จะเป็น ผ้ายางนะครับนี่ผ้ายางอันนี้เลือกเป็นดักฝุ่น นะครับเป็นดักฝุ่นแล้วก็เป็นถาดนะครับอันนี้เป็นของ EI นะครับนี่เห็นป่ะเป็นไฟฟ้าด้วย นะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง4จุดนะครับมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับไฟตัดหมอกหลังมี นะครับ มีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยระบบช่วยเบรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าดีมากเลยเนาะ ตอนเราถอยเนี่ยมันไม่ได้แบบ จะใช้คำว่าอะไรตอนมันถอยเนี่ยมันจะจับรถที่เข้าหาเรานะครับความเร็วไม่เกิน60เนาะมันจะเหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์ที่เราอยู่ในห้างในปั๊มนะครับ ส่วนระบบช่วยเบรกเนี่ยนะครับก็ต้องบอกก่อนนะลูกค้าบางคนบอกว่า ทำไมบางครั้งมีความรู้สึกเหมือนมันไม่เบรกนะครับระบบเนี้ยมันกันไว้สำหรับตอนที่เราเผลอเข้าเกียร์ผิดบางทีตอนลูกค้าเลียเบรกบ่อยๆเนี่ยมันไม่เบรกนะครับเนาะอันนี้ก็ให้ลูกค้าเข้าใจระบบการใช้งานก่อน อันนี้ผมไม่เปิดนะครับเพราะว่าเคลือบแก้วมาแล้วเนาะข้างหลังก็มีตัวปรับแอร์หลังนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศพวงมาลัยไฟฟ้า นะครับแล้วก็ จอ เรือนไมล์12นิ้วจอกลาง12นิ้วนะครับ มีโหมดการขับขี่นะครับ6โหมดนะก็ใช้งานหมุนได้เลยนะครับ ก็ครอบคลุมครับเป็นหนึ่งในตัวท็อปของรถครอบครัวเรานะครับบางคนบอกว่าไทเทเนียมกับ Wildtrak ต่างกันเยอะไหมผมว่านะครับรวมๆเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันครับมันจะไปต่างกันเรื่องของตัวนี้มันจะดูแบบเน้นหรูหรานะครับเน้น luxury เห็นไหมเพราะมันเป็นโครเมียมเป็นอะไรส่วนตัว Wildtrak เนี่ยมันจะไปเน้นเรื่องของดูให้อารมณ์ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับความต่างนิดหน่อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบยังไงนะครับก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ